สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องชีวิตติดดิน in Germany กันอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะ ช่วงบ่าย2บ่าย3นะคะ ประมาณ 17-18 องศาค่ะ อากาศดีทีเดียวนะคะ วันนี้จะพาไปเดินเล่นกันหน่อยค่ะ สถานที่ก็คือที่เดิมนะคะ ก็คือฟาร์มที่หลังบ้านนะคะเพื่อนๆ แต่อากาศดีๆนะคะ ท้องฟ้าสวยๆ บรรยากาศสบายตานะคะ ก็อยากเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆค่ะ ผลพวงของการที่อยู่นอกเมืองนะคะ เราก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาตินะคะ มีบรรยากาศดีๆ สวยๆ มีเสียงนกนะคะ ให้ได้รับฟังกันค่ะ ช่วงนี้แดดดีทุกวันเลยนะคะ ฝนไม่ค่อยตกค่ะ แต่ว่าต้นข้าวสาลีนั้นก็เจริญเติบโตขึ้นทุกวันนะคะ พื้นหญ้าเขียวขจีมีดอกหญ้าสวยๆนะคะเพื่อนๆ การเพาะปลูกนั้นก็เริ่มต้นแล้วนะคะสำหรับเกษตรกรที่เมืองนอกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้อากาศจะเหมาะกับการเพาะปลูกมากๆค่ะ ซึ่งวันไหนแดดดีหรือว่าอากาศดีก็ต้องรีบทำนะคะ เพราะว่าถ้าวันไหนฝนตกก็จะทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ วันไหนอากาศดีนะคะ ได้ออกมาเดินเล่นนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสถานที่เดิมนะคะ แต่ว่าบรรยากาศในแต่ละวันนั้นก็ไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะที่เห็นเหลืองๆไกลๆนั้นนะคะ ต้น Raps ค่ะเพื่อนๆกำลังออกดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆกันนะคะ ตั้งแต่หน่อยมาอยู่ที่นี่นะคะ 17 ปีก็เพิ่งเห็นปีนี้นะคะ ที่เขาเริ่มปลูก Raps นะคะ ปีที่ผ่านๆมาไม่ค่อยเห็นนะคะ สีเขียวของข้าวสาลีนะคะ แล้วก็สีเหลืองของ Raps นะคะ ก็ตัดกันสวยงามมากทีเดียวค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นไร่สตรอเบอรี่ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวปีนี้ก็จะพามาเก็บกันอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น hotel ของไก่นะคะเพื่อนๆเป็นโรงแรมไก่ค่ะ ซึ่งเขารู้สึกว่าจะซื้อมาใหม่นะคะ 2 คอนเทนเนอร์ใหญ่ๆค่ะ หญ้าฟันสิงโตก็เบ่งบานไปทั่วเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ นี่นะคะไร่ Raps นะคะเพื่อนๆ ไปเปิดดูใน Google นะคะ Raps นะคะก็คือผักกาดก้านขาวค่ะเพื่อนๆ คนไทยก็นิยมไปเก็บนะคะมาประกอบอาหารนะคะ ใช้ผัดแทนผักคะน้าอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ สำหรับดอกของ Raps นั้นนะคะ ก็ใช้มาสกัดทำน้ำมันพืชค่ะ ก็เหมือนน้ำมันดอกทานตะวันอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าเปรียบเทียบราคานะคะ ระหว่างน้ำมันพืชจาก Raps นะคะ กับน้ำมันพืชจากเมล็ดดอกทานตะวันนะคะ จำนวน 1 ลิตรเท่ากันนะคะ น้ำมันจาก Raps นี้ราคาจะถูกกว่าค่ะ บรรยากาศสวยงามสบายตาดีทีเดียวนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศนอกเมืองค่ะ อากาศช่วงบ่ายนะคะ 17-18 องศาใส่เสื้อแขนสั้นได้สบายๆค่ะเพื่อนๆ
Mehr brauche ich nicht. Karten dabei. Ich könnte noch PayPal oder
ข้างๆ Raps นั้นนะคะ ก็จะมีไร่สตรอเบอรี่อีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เขาจะปลูกสองฝั่งเลยค่ะ
Vero ist
สตรอเบอรี่นั้นก็เป็นผลผลิตที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดีนะคะ ในช่วงของฤดูร้อนค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะมีปลูกกลางแจ้งด้วย แล้วก็ปลูกในโรงเรือนด้วย ผ่านตรงนี้ทั้งทีนะคะ ก็แวะทักทายน้องไก่กับน้องแพะสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ ทั้งแพะทั้งไก่ก็มีความสุขนะคะ เพราะว่าอากาศดีค่ะ วันนี้เอาอาหารมาให้ด้วยนะคะ
Hier, bitte schön. Oh. Nicht beißen, ja? Nicht beißen.
Nein, tut's ja nicht, natürlich nicht. Hat doch gar keine Lust auf Fleisch.
อะไรนะ
Soll ich das noch? Und hopp, schön.
Das war dasselbe. Hat dir doch eben auch nicht geschmeckt.
น้องแพะนั้นเขาจะกินจากมือเราเท่านั้นนะคะเพื่อนๆบนพื้นดินเขาจะไม่กินนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมาคอยยืนจ้อง มองนะคะ รอว่าเมื่อไหร่เราจะเอาใส่มือให้นะคะ
So. Und
และนี่ก็คือความสุขเล็กๆน้อยๆในช่วงบ่ายในวันที่อากาศดีๆนะคะเพื่อนๆ ก็ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นอกบ้านนะคะ รับแสงแดดในช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหน้าหนาวนะคะ เราจะไม่ค่อยได้เจอแสงแดดค่ะเพื่อนๆ พอถึงหน้าฤดูใบไม้ผลิจนถึงฤดูร้อนนะคะ มีแสงแดดเราก็ต้องรีบตักตวงค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาติดตามรับชมแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันนะคะ ถ้าชอบคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รับชมแล้วก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ แล้วหน่อยก็จะตามไปที่บ้านของเพื่อนๆค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ที่เมืองไทยอากาศร้อนนะคะ ก็ระวัง เรื่องของอาการลมแดดกันด้วยนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่กับช่องชีวิตติดดิน Germany ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ